ช่วยผมหน่อย จ่าครับ โจพูด แต่โจตายแล้วนะ ผมยังไม่ตาย เขาบอกว่าเขายังไม่ตาย นายยังไม่ตายเหรอ ไม่ แน่ใจนะ ใช่ ผมโดนยิงที่ขา และบาดเจ็บแค่นั้นแหละ บาดเจ็บเหรอ ใช่ โดนยิง แต่ไม่ถึงขั้นตาย เข้าใจปะ แน่ใจนะว่าไม่ตายอ่ะ ใช่ แค่บาดเจ็บ เคยมีอะไรอย่างนี้มาก่อนปะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไงดี ง่ายๆเลยนะแค่ช่วยฉัน ไม่รู้สิ มันอยู่ในคู่มือ stormtrooper เปล่า ฉันมั่นใจว่าชุดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ถูกยิงและตายทันที แล้วเราทำไมต้องใส่มันล่ะ ยังไม่ตายแน่นะ ใช่ แล้ว เอาไงดีล่ะ ฆ่าเขาดีไหม ฟังดูมีเหตุผลนะ ฮะ ไม่เราไม่ฆ่ากันเอง เราจะไม่ฆ่าเขา ฮะ ไม่มีปัญหาหรอก มันไม่แย่ขนาดนั้น เดี๋ยวผมลุกเอง โอ้โห โอเค ค่อยๆลุก นี่ ลุกได้แล้ว เห็นไหม ไม่มีปัญหา ชุดนี้มันกันได้ โอเค มันไม่เจ็บขนาดนั้นหรอก ไม่เป็นไร โอ้ ตอนนี้ผมตายแล้ว นั่นก็แปลกดีฮะ พากย์เสียงโดย TNM gamingCh.